สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้พี่แมนมีของเล่นสมัยก่อนนะครับ นี่จะเป็นไก่ชนนะครับ จะเป็นตีไก่กับด้วยหญ้านะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าแพรกนะครับ ใครเคยเล่นบ้างลองคอมเมนต์มาดูนะครับ นี่เดี๋ยวพี่แมนจะสอนขั้นตอนวิธีการตีนะครับ นี่ตีแบบนี้เลยนะครับ นี่ปุ๊บตีแล้วก็ถ้าหัวหลุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับ พี่แมนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปไปรับชมกันเลยนะครับ จะเป็นลักษณะกอหญ้าแบบนี้นะครับ เล็กๆนะครับ จะเป็นหัวไก่งอนไก่ขึ้นมาแบบนี้เลย นี่เราก็จะหาได้ตามทั่วไปในท้องทุ่งนานะครับ แบบนี้นะครับ นี่ต่างจังหวัดก็จะมีนะครับ นี่นะลักษณะจะเป็นหงอนไก่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่แมนจะหาไปเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นกับน้องๆพี่แมนนะครับที่บ้านนะครับผมนี่พี่แมนก็เจออีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ นี่ลักษณะอันนี้จะเป็นข้อสั้นหน่อยนะครับ แต่พี่แมนก็เอานะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่แมนจะไปสอนวิธีการตีให้ดูนะครับผม นี่นะครับพี่แมนหาได้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ก็แบ่งคนละสองตัวนะครับ อันนี้ก็เอาน้อยออกนะครับ นี่พี่แมนได้เลือกก่อนนะครับ พี่แมนเลือกสองตัวนี้แล้วกันหนึ่งอ่านี่อันนี้เป็นสองหัวนะครับ ไม่เอาอันนี้โอเคพี่แมนสองนะครับ แล้วก็น้องพี่แมนสองนะครับ แล้วก็พี่นนท์นะครับอันนี้พี่นนท์กับพี่แม็กนะครับ นี่พี่แม็กเลือกก่อนนะครับปุ๊บสองตัวโอเค แล้วก็น้องพี่นนท์อีกคนนึงนะครับ นี่เลือกไว้สองตัวโอเค นี่นะครับ พี่แมนจะเริ่มตีเป็นคนแรกนะครับ ตีไม่ขาดนะครับ พี่นนท์ตีบ้างง้างง้างตีโอ้โหขาดเลยครับทุกคน พี่แมนเสียไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พี่นนท์จะตีต่อนะครับ อันนี้พี่นนท์กับพี่แม็กนะครับ พี่นนท์เล็งเล็งโอ้โหเล็งนานตีไม่ขาดอ่าตาแม็กตีคืนนะครับ น้องพี่แมนอีกคนนึง <laughs> ไม่ขาดนะครับ พี่นนท์ตีไม่ขาดโอ้าขาดเองโอ้โหพี่นนท์เสียไก่ไปหนึ่งตัวนะครับ แม็กยังเหลืออีกสองนะครับผมโอเค ตาแม็กตีพี่แมนนะครับทีนี้นี่ไก่ใหญ่ครับ ไก่ตัวใหญ่ครับของพี่แมน แต่ตียากหน่อยเพราะว่าก้านมันงอนะครับ นี่นี่ก้านมันงอนะครับ เดี๋ยวพี่แมนจะลองตีดูนะครับ แต่ของไม่ของพี่แมนนี่ไก่ใหญ่นะไม่ขาดครับผมแม็กตีไม่ขาดโอ้สองตัวนี้น่าจะอึดนะครับนี่เล็งดีๆแล้วเอาจริงแล้วแม็กบอกเล็งตีไม่ขาดนะครับ แต่ตาพี่แมนบ้างนะครับ ปุ๊บ โอ้ยเหนียวแน่นครับสองตัวนี้อึดอึดสองตัวนี้อึดพี่แมนตีคืน แรงดีๆ มับ โอ้ยโอ้ยมีงอมีงอครับทุกคน เรียบร้อยพี่แมนแพ้นะครับสองตัวเสียไก่ไปเรียบร้อยดีนะครับพี่แม็กก็เหลือสองตัวนะครับพี่นนท์เหลือตัวเดียวแต่เป็นสองหัวนะครับทุกคน ตีโอ้ขาดเองนะครับพี่แม็กขาดเองนะครับโอเคศึกตัดสินนะครับพี่นนท์มีหนึ่งตัวนะครับ แต่พี่นนท์ได้เปรียบนะครับมีสองหัวนะครับ นี่ตีพี่แม็กตีนะครับ ทุกคนว่าใครจะขาดก่อนครับ นี่พี่นนท์มีแอบครับพี่นนท์มีแอบหัวนะครับนี่ โอเค โอเคเดี๋ยวพี่แม็กบอกสังหารแล้วนะครับนี่ ปั๊บตี โอ้โหคู่นี้น่าจะนานนะครับนี่ ตีทุกคนว่าใครชนะครับ ตี พี่นนท์ตีโอ้โหสองคู่นี้เหนียวโอ้โหมีมีมี จะขาดครับจะขาด เอ๊ะไม่โดนอันนี้ นี่ตี เอ้าพี่นนท์ขาดไปหนึ่งหัวแล้วครับเรียบร้อย แต่ยังเหลืออีกหัวหนึ่งนะครับทุกคน ตี ตีอ่ามีใกล้ขาดเรียบร้อยขาดแล้วครับพี่นนท์ชนะก็โอเคนะครับรับชมเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่แมนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ